สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้ได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่งครับเหมือนนึ่งครับ นึ่งสมุนไพรครับ เดี๋ยวมันล้างมันมาสับครับ นึ่งเป็นชิ้นครับ รอติดตามครับล้างก่อนครับ ครับพี่น้องเครื่องครับ มีตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมครับพริกไทยครับ ครับ ไก่ก็สับเสร็จแล้วครับนะครับ ไก่ซื้อตลาดมาครับได้แต่ ตับกับไตครับ เครื่องในมันนะครับสับลงแล้วครับ สับชิ้นใหญ่ๆแดงได้ครับ เหมือนเช่าเครื่องครับกินง่าย ถ้านึ่งเป็นตัวมันก็กินยากเลยครับ รอติดตามครับเดี๋ยวตำเครื่องครับ ตำเครื่องครับพริกไทยลงไปครับ พริกไทย ใส่หมดเลยครับสองห่อ เผ็ดร้อน แล้วก็เอาตะไคร้ กับใบมะกรูดลงไปเลยครับ นึ่งไก่สมุนไพร สมุนไพรไทยครับ แบบบ้านๆ พอครับพี่น้อง ครับ เราต้องเรียกอะไร ย่ำทึกมันดีแซ่บดีครับ อ่ะปรุงเครื่องครับ ตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วตำสมุนไพร ครับ สูตรนี้บ่ใส่พริกเขาให้น้ำจิ้มเอาครับ แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับแป้งนัวนะ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว มันหอย ซอสหอย น้ำปลา สักหน่อย พอ เดี๋ยวตัดน้ำจิ้มอีก คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โคเลโคเล
สีม่วงแม่ มานี่มานี่ มานี่ นี่ก้านมะยมอยู่นี่
หอมครับหอมสมุนไพรไทย เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไป นึ่งกันเลยครับ
อ่ะลูกอ่ะ อ่ะไปเอามาอีก
ครับ ใส่ซึ้งกันเลยครับ โอ้ ซึ้งก็ฝาแน่นแต่อันนี้ไม่แน่น ใส่ซึ้งเลยครับ เรามาเบิ้งตอนสุกครับ น้องมาเบิ้งครับ โอ้เปิดจานแล้ว นี่ครับโอ้สวยงามมากเลย เรียบร้อยครับสุกแล้วครับจะมากินพร้อมกันครับพี่น้อง พร้อม กินพร้อมกันครับ